ไปเมนูอะไรคะ
ไข่เจียวผัดกะเพรา
ผัดกะเพราหมูหมูชิ้น
ไม่ใช่ผัดพริกเหรอคะ
ก็แล้วแต่จะคิดค่ะ
<laughs> เตรียมจานนะครับแต่แต่ผัด
คั่วสิคั่ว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 
แต่ผัดกลาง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 นี่โอ้น้ำมันเยอะไปป่ะ
แล้วก็หมูใส่ไปเลย
คือในเอ็มมันแทรกตลอดเลยเว้ยเอ็มอ่ะแทรกเอ็มตลอดเลย <laughs> โน นี่ มือด้านหนึ่งผัดมือด้านหนึ่งถ่ายนะครับ ร่อยแรง ไอเนี่ยทั้งงูเขาอยู่คงไม่คงไม่มาหรอก <laughs> คงจะจาม
ลอยจังหู
วิธีผัดกะเพรานะครับก็คือใส่น้ำมันแล้วก็ใส่พริกที่เราตำพริกกระเทียมนะครับ แล้วก็เราคั่วหมูลงไปเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเอาหมูใส่คั่ว คั่วให้สุกเลยนะครับตอนนี้นะอย่าเพิ่งปรุงเครื่องนะครับ อืม ใส่น้ำด้วยก็ได้ เอาละครับตอนนี้ก็ผัดเข้าไป หมูผัดพริกนะครับตอนนี้ยังเป็นหมูผัดพริกอยู่นะครับยังไม่ใส่กะเพราเป็นหมูผัดพริกอยู่ กะเพราอันนี้จากสวนนานเริ่มจามแล้ว เอากิมเกรมเนี่ยอยู่กิมเกรมแผ่นจอ แบบแปลไทยเอาหน่อยเอาแบบเอาแห้งๆนะครับ ผัดให้แห้งๆถ้าไม่จามไม่แซ่บ ต้องผัดให้หมูสุกนะครับอย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งปรุงเครื่อง จริงๆปรุงไปเลยก็ดีนะให้มันเข้ากับเนื้อ
อืม
อย่ายุ่งอย่ายุ่งโอเค
โลหลาย
อืม ปรุงเครื่องนะครับปรุงเครื่องละ
เอา ไอ้นั้นด้วย พริกกุ้งสอบอ่ะแม่
ว้ายข้าวจะพอกินเหรอ
ใครจะกินเยอะขนาดนั้นวะ โกงข้าวน้อยค่าแม่แล้วงานนี้ มีมีข้าวไอ้ข้าวเอาข้าวอ๋อในตู้ในตู้เย็นเอามาปะไม่ได้มา
ไม่
เอา ไม่ได้มาใช่ไหม
ไม่
ไม่เอามา เออเอามา
อันนี้เนี่ยอันนี้เข้าเข้าอันนี้เสร็จนะ ติดไตรติดไตร
แม่มาแม่
พอพอนะไม่ได้กินเยอะหรอกไอ้ปานมันกลัวไม่ให้ปานกินเยอะๆเรากินน้อยๆ
อิ่มอยู่
กองข้าวน้อยข้าแม่เนอะระวังเนอะ <laughs> เปิดหม้อข้าวบอกโอ้ทำไมน้อยจัง ผงนัว อืมกรอบหอมหอม นี่คือของชอบของเมนูโปรดของพีพัทยา ตอนนี้ก็เริ่มทำเป็นแล้วครับดูคุณภรรยาผัดให้กินบ่อยๆก็นะ นี่ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดกับเตาถ่านหมูจะนุ่มจะอร่อยนะ เออดู นี่อาจจะ ใส่น้ำมันเยอะไปหน่อยนะครับเลย ไม่เป็นไรครับเราชอบแบบนี้ ไม่ต้องเติมน้ำเลยนะ โอเคตอนนี้ใส่กะเพราแล้วนะครับ พริกพริกกะเพราสดๆเลยจากสวนนะครับ ไม่ต้องไปซื้อหาที่ตลาดเลย อาจารย์มาอาจารย์มาใส่กะเพรา
ข้างหลังเนี่ยที่มีอาจารย์
อ่ะส่งมาส่งมา อืม โอเคเนาะ
อร่อยสามโลก
โอ้ย เติมน้ำเติมไอ้ล้างกระทะได้เลย โอเค อ่ะ